ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่หกเดือนกรกฎาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในอิสยาห์บทที่เก้าข้อที่หกได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรา มีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เรา และการปกครองจะอยู่ที่บ่าของท่าน และท่านจะเรียกนามของท่านว่า ที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์ องค์สันติราช และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในเสคาริยาบทที่เก้าข้อที่เก้าได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ธิดาแห่งสิโยนเอ๋ย จงร่าเริงอย่างยิ่งเถิด โอบุตรีแห่งเยรูซาเล็มเอ๋ย จงโห่ร้องดูเถิด กษัตริย์ของเธอเสด็จมาหาเธอ ทรงความยุติธรรมและความรอด พระองค์ทรงอ่อนสุภาพและทรงลาทรงลูกลา และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในโรมบทที่แปดข้อที่สิบห้า สิบหกได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เหตุว่าท่านไม่ได้รับน้ำใจทาสซึ่งท่านได้ตกในความกลัวอีก แต่ท่านได้รับพระวิญญาณผู้ทรงให้เป็นบุตรของพระเจ้า ให้เราทั้งหลายร้องเรียกพระเจ้าว่าอับบา คือพระบิดา พระวิญญาณนั้นเป็นพยานร่วมกับวิญญาณจิตของเราทั้งหลายว่า เราทั้งหลายเป็นบุตรของพระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในอพยพบทที่สามข้อที่ห้าได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระองค์จึงตรัสว่าอย่าเข้ามาใกล้ที่นี่ ถอดรองเท้าของเจ้าออกเสีย เพราะว่าที่ซึ่งเจ้ายืนอยู่นี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ อาเมน และถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราคือพระเจ้าพระบิดาของเจ้า จงฟังเรา จงเรียนรู้ถึงความหมายที่แท้จริงของการเป็นลูกที่รักของกษัตริย์ผู้ดำรงอยู่เป็นนิจ ลูกเอ๋ย หน้าที่อันสูงสุดของเจ้าคือการเข้ามานมัสการเรา หน้าที่นี้เป็นสิทธิพิเศษอันน่ายินดียิ่งนัก แต่เจ้ากลับรู้สึกผิดเสมอ เมื่อต้องสละบางสิ่งในชีวิต เพื่อมาเข้าเฝ้าเราแต่เพียงลำพัง โลกคอยที่จะจับเจ้าวางลงในแม่พิมพ์ของมัน และฉวยเอาเวลาที่เจ้าควรใช้กับเราไปเสีย โรคประนามเจ้าเหตุเพราะเจ้าเลือกที่จะแสวงหาเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เราพอใจมากที่สุด แต่ลูกเอ๋ย จงเลือกที่จะฟังเราแทนเสียงของความวุ่นวายที่พยายามเบี่ยงเบนความสนใจของเจ้า จงทูลขอให้พระวิญญาณของเราเข้าควบคุมความคิดของเจ้า เพราะพระวิญญาณและเราทำงานร่วมกันด้วยความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่างสมบูรณ์ จงนิ่งเสีย และหันมาใส่ใจในการสถิตอยู่ด้วยของเรา เพราะว่าตรงที่เรายืนอยู่นี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ อาเมน ก็ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
และใน ทุกคืนวันข้ามั่นใจ อยู่ในพระทัย ไม่ ว่า ต้องเจออะไร จะขอ ไว้วางใจ ว่ามีพระองค์ ทรงเฝ้าดูแลอยู่เป็นนิจ จะไม่หลับสนิทและนิทรา ที่ลี้ภัยในทุกเวลา พระเจ้าของข้า ผู้อารักขา ทรงเป็นร่มเงาแห่งชีวิต เป็นที่กำบังและคุ้มภัย จะไม่ให้เท้าข้าพลาดไป พระเจ้าของข้า องค์พระศิลา ทรงเฝ้าดูแลอยู่เป็นนิจ จะไม่หลับสนิทและนิทรา ที่ลี้ภัยในทุกเวลา พระเจ้าของข้า ผู้อารักขา ทรงเป็นร่มเงาแห่งชีวิต เป็นที่กำบังและคุ้มภัย จะไม่ให้เท้าข้าพลาดไป พระเจ้าของข้า องค์พระศิลา ทรงนำข้าเดินอย่างมั่นคง